สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับป้าอ้วนชวนแซ่บอีกแล้วนะจ้า วันนี้กินเมนูง่ายๆ กินข้าว มื้อนี้สิกินข้าว ปลากระเบนทอด ดอกหอมลวก ไข่เจียว มากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้อง ข้าวอยู่ข้างล่าง มาจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ มา คำแรก คำแรกแหกหมานนะจ๊ะ มาแซ่บๆ นำกันนะจ๊ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ จ้ะ โต๊ะมันน้อย ผักก้านจองก็มี ผักก้านจองเหี่ยว แต่ว่าป้าอ้วนก็บ่ถิ่มเด้ มันเหี่ยวป้าอ้วนก็กินจนเบิด ของมักเนาะพี่น้อง ไข่เจียวกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ เลยพี่น้อง กินง่ายๆ ช่องของป้าอ้วนช่องเน้นความง่าย แต่ว่าก็ยังคงความแซ่บไว้คือเก่า ดอกหอม หอมหวาน ปลากระเบนเนี่ย ได้กลับมาอยู่บ้านน่ะจั่งได้กินพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนมื้อนี้เดี๋ยวเอาพัดลมมาเปิด คันได้ยินเสียงพัดลมกะขออภัยด้วยจ้ะ ไปคำไหนก็หย่ำบ่ได้พี่น้องเอ้ย เสือมันเป็นครึ้ม มันเป็นครึ้มๆ เลยนะพี่น้อง แต่ว่ามันอ้าวไหม มันร้อน เป็นครึ้มๆ คือฝนสิตกเนี่ย ป้าอ้วนลวก พอน้ำเดือด ป้าอ้วนก็เอาลงไป พลิกสองเทื่อขึ้น มันกรอบ ขึ้นนอกน้ำเย็น แซ่บแฮง มื้อนี้ลูกน้องเสียงบ่ดัง เพราะว่าพ่อเพิ่นอยู่ คันพ่อเพิ่นอยู่นี่เพิ่นสิบ่ฮ้องดอก คันมีคนอยู่นำนะ เนื้อขาวๆ เป็นตาแซ่บบ่ พี่น้องเอ้ย ในบรรดาปลาเด้อ ป้าอ้วนมักกินปลานี่ที่สุดเลย มักกินมาแต่ใด แต่ว่าเว้าถึงว่าเมนูปลาป้าอ้วนก็มักคุอย่าง แต่ว่าปลาเนี่ยมักที่สุด แซ่บพี่น้องเอ้ย ตำรสชาติออกบ้านๆ เฮา แซ่บ คลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เบิ่งว่าป้าอ้วนสิมีอีหยังมากินสู่เบิ่งอีก ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้ะพี่น้อง